โครงการ ฟลอเร ศาลายา พัฒนาโดยบริษัทปรินสิริจำกัดมหาชน ตั้งอยู่บนถนนศาลายา นครชัยศรี ตำบลศาลายา อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม ซึ่งแวดล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ทั้งห้างเซ็นทรัลศาลายา แมคโคร โฮมโปร โลตัส ศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษก มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายา และสวนสาธารณะขนาดใหญ่อย่างพุทธมณฑล ด้านการเดินทางก็สะดวก เพราะสามารถเชื่อมต่อกับเส้นทางคมนาคมหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็น ถนนบรมราชชนนี ทางยกระดับลอยฟ้าบรมราชชนนี ถนนวงแหวนรอบนอกด้านตะวันตก และทางด่วนศรีรัชวงแหวนรอบนอก โครงการ ฟลอเร่ ศาลายา มีเนื้อที่กว่า หนึ่งร้อย ไร่ แบ่งการพัฒนาออกเป็น สาม โครงการด้วยกัน มีทั้งบ้าน ทาวน์โฮม และคอนโดมิเนียม ภายใต้แนวคิด Oxygen Community เติมออกซิเจนให้ชีวิต บ้านแนวคิดธรรมชาติ ท่ามกลางพื้นที่สีเขียว และการออกแบบที่ครบทุกฟังก์ชันการใช้งาน แต่ละโครงการจัดให้มีคลับเฮาส์แยกส่วนกัน เพื่อความเป็นส่วนตัว ภายในพื้นที่คลับเฮาส์ก็จะมี Bike Lane Jogging Track สระว่ายน้ำระบบเกลือ ฟิตเนส และสวน โครงการมีระบบรักษาความปลอดภัยแบบ Double Gate เข้าออกโครงการด้วยระบบ Easy Pass และเพื่อการอยู่อาศัยแบบ Exclusive จึงจัดให้มี Front Gate ควบคุมการเข้าออกแบบแยกเฉพาะโครงการ โดยรายละเอียดของแต่ละโครงการมีดังนี้ เซลศาลายา คอนโด low rise สูง เจ็ด ชั้น สิบเอ็ด อาคาร แต่ละอาคารมีจำนวนยูนิตเพียง เจ็ดสิบเก้า ยูนิต โดยแยกส่วนกลางของแต่ละอาคารไว้อย่างเป็นสัดส่วน ทำให้ผู้อยู่อาศัยได้ความเป็นส่วนตัว มีระบบ Keycard Access ในการเข้าออก มั่นใจได้ในความปลอดภัย โครงการมีแบบห้องให้เลือก สอง แบบ คือ หนึ่ง ห้องนอน ขนาด สามสิบ ตารางเมตร และ สอง ห้องนอน ขนาด สี่สิบสี่ ตารางเมตร พร้อมเฟอร์นิเจอร์ครบชุด และเครื่องปรับอากาศทุกห้อง ราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท จะซื้อไว้อยู่เองหรือปล่อยเช่าก็คุ้มค่าคุ้มราคา ซิตี้เซนศาลายา ทาวน์โฮมฟังก์ชันบ้านเดี่ยว แห่งเดียวบนถนนศาลายา โครงการมีจำนวน สี่ร้อยห้าสิบเก้า ยูนิต มีแบบบ้านให้เลือก สาม แบบ คือ Winter Summer และ Spring ขนาดที่ดินเริ่มต้น สิบแปดจุดหนึ่ง ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ตารางเมตร หน้ากว้าง ห้า ถึง ห้าจุดเจ็ด เมตร มี สองถึงสี่ ห้องนอน สอง ห้องน้ำ จอดรถได้ สอง คัน ราคาเริ่มต้น สองล้านสาม สามแสนเก้าหมื่น บาท Econ Nature ศาลายา บ้านแนวคิดใหม่สไตล์โมเดิร์น พร้อมฟังก์ชันพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านที่เพิ่มขึ้น มีจำนวนทั้งหมด สองร้อยห้าสิบห้า ยูนิต สำหรับแบบบ้านมีให้เลือก สอง แบบ คือ Sunlight และ Skylight ขนาดพื้นที่ดินเริ่มต้น สามสิบเจ็ดจุดหนึ่ง ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ตารางเมตร ประกอบด้วย สามถึงสี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ จอดรถได้ สอง คัน ราคาเริ่มต้น สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Call Center โทร หนึ่งเจ็ดห้าสาม หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ปรินซิริ ดอท คอม